มาทำความรู้จักกับน้องควายให้มากยิ่งขึ้น หรือภาษาทางการว่ากาสรหรือกระบือมีอีกชื่อว่าควายบ้านหรือควายเอเชีย เป็นสัตว์วงศ์วัวและควายขนาดใหญ่ที่มีแหล่งที่อยู่อาศัยดั้งเดิมในอนุทวีปอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันสามารถพบได้ในทวีปยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และประเทศในแอฟริกาบางส่วน โดยมีการแบ่งต้นแบบควายตามสัณฐานวิทยาและพฤติกรรมถึงสองแบบ ควายแม่น้ำที่พบในอนุทวีปอินเดียถึงบอลข่าน อียิปต์และอิตาลี และควายปลักที่พบตั้งแต่รัฐอัสสัมทางตะวันตกผ่านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนถึงหุบเขาแยงซีทางตะวันออกของจีน ควายสถานะการอนุรักษ์สัตว์เลี้ยงหรือปศุสัตว์ การจำแนกชั้นทางวิทยาศาสตร์แก้ไขการจำแนกนี้ โดเมน ยูแคริโอตา อาณาจักร สัตว์ไฟลัม สัตว์มีแกนสันหลังชั้น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอันดับ สัตว์กีบคู่วง วงวัวและควายวงย่อย วงย่อยวัวและควายสกุล สปีชีส์ มูบาลัส บูบาลิส ชื่อทวินามการกระจายพันธุ์ของควายใน ค.ศ. 2004 ชื่อพ้องควายป่า บูบาลัส อานี มีความเป็นไปได้ในการเป็นตัวแทนบรรพบุรุษของควายบ้านมากที่สุด ผลจากงานวิจัยทางวิวัฒนาการชาติพันธุ์แสดงให้เห็นว่า ควายแม่น้ำน่าจะมีต้นกำเนิดในอินเดียตะวันตก แล้วถูกปรับเป็นสัตว์เลี้ยงประมาณ 6,300 ปีที่แล้ว ส่วนควายปลักมีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แผ่นดินใหญ่ และถูกปรับเป็นสัตว์เลี้ยงประมาณ 3,000 ถึง 7,000 ปีที่แล้วควายแม่น้ำกระจัดกระจายไปทางตะวันตกถึงอียิปต์ บอลข่านและอิตาลี ส่วนควายปลักกระจัดกระจายไปทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไปทางตอนเหนือถึงหุบเขาแม่น้ำแยงซี เมลูฮาค้าขายควายจากอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุไปยังเมโสโปเตเมียเมื่อ 2,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช ตราประทับอาลักษณ์ของกษัตริย์แอแคดแสดงการเชือดพลีควายด้วย ปัจจุบันมีควายอย่างน้อย 130 ล้านตัวทั่วโลก และผู้คนส่วนมากพึ่งพามันมากกว่าสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ